สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า
นู่นไปตรงนู้นเลย
สวัสดียามมื้อแลง <laughs> เด็กๆเลิกเรียนแล้วจ้าเลิกเรียนมาปุ๊บกระจมหิวข้าวพี่น้องสวัสดีค่ะต้าวลูกตาลพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ็ดหยังก็ว่า
เอ๊ะพี่เต้ยแพ้
พาน้องเรียนหยังบุญพี่น้องเลิกเรียนมาแล้วจ้ะ
หน่อยดูนะทางดูนะ
เอาเอาเฮ็ดดู
เอ๊ะไกลกว่า
ไปพี่เต้ยได้หยังมาฝากแม่ใส่ยกมาเบิ่งดู
น่าหิวข้าว
พี่เต้ยครับอ๋อเดี๋ยวแม่ไปทำให้ลูกใส่เปิดเบิ่งดูเปิดเบิ่งถุงดูเปิดดูพี่น้องมาเบิ่งในถุงน้องเต้ยได้หยังมาฝากใส่เปิดดูเปิดดีๆ
พี่เต้ยเปรี้ยวๆน้ำ
เดี๋ยวเขาได้ผักจ้าพี่น้องผักเอ่อบ่รู้ว่าผักอิหยังเนาะเขาปลูกไว้อยู่โรงเรียน
พี่เต้ยเป็นคนปลูกเหรอ
พี่เต้ยเป็นคนปลูกติลูกกับไผคุณครูจ้ะ
ครับผม
กับมู
อ๋อคุณ คุณครูพาปลูกผักพี่น้องบัดนี้มันโตแล้วคุณครูให้เก็บมากินได้
ต้นอะไรอะแม่
อันผักอิหยังบุ่นน่ะลูกแม่บ่รู้จักสลัดอิหยังบุ
ผักสลัด
ผักสลัดอะไรไม่รู้ถือไปเลยเดี๋ยวแม่ไปทำส้มตำให้กินต้าวลูกตาลจะกินหยังก็
กินส้มตำยำขนมเส้น เอ้ยไม่ใช่ขนมเส้น
แม่นขนมเส้น
ทำ อืมนั่นขนมเส้น
จ้ะขนมเส้นเอาอิหยังมาให้แม่อีกนี่
แม่ เปรี้ยว
โอ้ยเปรี้ยวมากหนูกินน้ำอะไรลูก
เนี่ยหนูเอาลูกอมเปรี้ยวใส่
โอ้โหเบิด
ตัวลูกกลมเปรี้ยวไก่เหรอ
มึงดูเอาน้ำอย่างมุ้งให้แม่กินอย่างเปรี้ยวเลยพี่น้อง
น้ำแดงแล้วก็เอาลูกอมเปรี้ยวใส่
ลูกอมเปรี้ยวใส่พะนะไปพี่น้องเดี๋ยวไปตำส้มให้ต้าวลูกตาลเดี๋ยวสิมากิน
กินตัวเล็กเลย
ตำมะฮุ่งยามมื้อแลงน้ำกันจ้าพี่น้องจ้าไปค่ะไปผู้ใดไปฟาร์มมาก่อนนะแม่
แบบนั้น
ไปเลยจ้าหลังจากที่ต้าวลูกตาลเลิกเรียนมาเนาะเพิ่นอยากกินส้มตำค่ะแม่ก็เลยจัดให้วางไว้ให้เขาเรียบร้อยจ้าเขาบอกว่าเขาจะตำเองค่ะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งฝีมือต้าวลูกตาลตำส้มตำค่ะเอาตำเลยค่ะใส่
นี่ค่ะ
อ่ะดีค่ะตำส้มตำค่ะ
ก่อนที่จะตำส้มตำอ่ะจะมีการแสดงพิเศษมาให้หนึ่งอย่าง คนดูนะ
โอ้ยสิแล้วง่ายบ่พี่น้อง
อ่ะก่อนแรกแค่อะไรคะ
อ่ะโอเคค่ะ อ่ะใส่พริกไปก่อนค่ะใส่พริกหนูจี้ใส่จังหน่วย
ใช่
ใส่สามพอเนาะ
ใช่สาม
อ่ะตำอ่ะใส่เส้นใส่เส้นนิดนิดนึง
เอ้ยใส่หมดเลยก็ได้ดอก
อุ้ยมันเผ็ดไหม
มันเสียดาย
อ่ะ เดี๋ยวมันเสียดายเอ้า
เผ็ดบ่เป็นหยังอีแม่มักกินเผ็ด
เฮ้ยแม่เดี๋ยวแม่กระแสบท้องอีกเอ้าเอาอันเอานี่ใส่นิดนึงใส่นิดนึงจ้ะโอเคเพราะว่าอันบ่มักกระเทียมด้วยพี่น้องเตยบ่ใส่กระเทียมด้วยจ้ะให้ลูกตาล
ตำ อีหล่าก็บ่มัก
อืมอีหลาก็บ่มักกระเทียมเอ้าเอาโคกโคกโคกแล้วแล้วตำสิได้กินอืม พูดอะเอามือป้องพร้อมหมดเลยพี่น้อง
ได้กลิ่นพริกมาแล้ว
ได้กินพริกมาแล้วจ้านี่ละเครื่องปรุงมีปลาร้าแซ่บเด้อจ้าพี่น้องนี่ปลาร้านี่เด้อพี่น้องแล้วก็ผงนัวน้ำตาลนิดนึงแล้วก็เครื่องปรุงทั่วไปจ้าบ่มีอหย่างเด้อพี่น้องมีแค่นี้แล้วก็ขนมจีนแค่นั้นเองเดี๋ยวมาเบิ่งลูกตาลเขาตำโอเคแล้วมั้งลูกเดี๋ยวเอามือออกดูแม่เบิ่งดูแข็งคกมาดูโอเคอ่าใส่เครื่องปรุงค่ะ
เครื่องปรุง
อ่าใส่ชูรสลงไปก่อนอ่ะช้อนตักเลยลูกอ่ะแล้วแต่หนูจะใส่อ่าผงนัวลงไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอเคพอค่ะเอาช้อนออกไปตรงนี้คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง <coughs> อ่าใส่ปลาร้าเขย่าก่อนอ่ะเขย่าค่ะปลาร้า
หมูดิ้ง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 
อ่ะอ่ะ อ่ะใส่นี่
อืมกลิ่นปลาร้าหอม
ใส่ลงไปสองทัพพีใส่เต็มเลยอ่าอีกหนึ่งทัพพีค่ะสองทัพพีครึ่งก็ได้มั้งสองทัพพีครึ่งเอาอีกอีกอีกให้มันเต็มลูกโอเคอีกครึ่งนึงอีกนิดนึงอีกครึ่งโอเคพอค่ะอ่ะปิดฝาให้เรียบร้อย
เอาจุ่มลงไปเลยใช่ไหม
ใช่เอาแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงน้ำตาลเห็นน้ำตาลไหมคะ
ตามตามนิดนึง
จ้ะ ตักนิดเดียวพอนะไม่ต้องใส่เยอะน้ำตาลปี๊บบ่มีแล้วพี่น้องใส่น้ำตาลทรายแดงอ่ะโอเคพอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วมันจะหวานอ่ะโอเคอ่ะที่เขาถูกใจอ่าแล้วก็บีบมะนาวใส่ค่ะ
หนูไม่เอาหน่วยมันได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนใส่นิดนึงใส่น้ำต้มสุกนิดนึงจ้ะเพราะว่าบ่มีน้ำมะขามเปียกนะพี่น้องเนาะอ่าโอเคแล้วก็ใส่มะนาวลงไปอ่ะบีบมะนาวลงไปเลยลูก
อีหลาบ่เอาหน่วยเด้อ
จ้า
น้ำลายแตกเลยอะ
น้ำลายแตกอ่ะให้แม่ช่วยไหมเอาใส่ลงไปหนึ่งชิ้นสองชิ้นมันไม่เป็นไร
ใส่หมดเลยก็ได้
อ่ะเอามะเขือเทศอ่ามะเขือเทศลงไปค่ะ
ใส่ทีละหน่อย
อ่ะยกนี้เลยลูกยกนี้ยกนี้อ่าหนูใส่มะเขือเทศลงไปค่ะให้เขาตำส้มตำกินเองพี่น้องถ้าเบิ่งรสชาติจะเป็นยังไงเอาลงไปค่ะอ่ะคนให้เข้ากันกัน
เลอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
ตำ
อ้าวคนเบาๆอ่ะคนตำเบาๆคนเบาๆลูกใช่
หนูถนัดข้างขวา
ถนัดขวาอ่ะทำพี่น้องอ่ะต้าวลูกตาลเห็ดมาเด้อกินตำบักหุ่งน้ำต้าวลูกตาลมื้อนี้พี่น้องจ๋าเอาบ่เป็นน้ำลายแตกมันแล้วเนี่ยเอาซิมดูตักขึ้นมาซิมดูคนเข้ากันดีไปเลยลูก
แซ่บ
อ่ะแซ่บแล้วเอานี่ลง
เนี่ย
จ้าหยุมลงเลยลูกหยุมหยุมหยุมลงเลย
ป๊าดพี่น้องเป็นจะแซ่บเนาะ
<laughs>
คนอีสานกินแบบนี้แหละแซ่บ
อ่ะ เอาลูกไปให้เบิดลูกเสียดายเสียดายเสียดาย คนอีสานกินแบบนี้ละแซ่บนะ
พี่น้องเคยกินส้มตำบ่
เคยค่ะพี่น้องก็กินส้มตำคือกันจ้า อ่ะมึงตาลูกตาลยั่วบัดเนี่ย เอามึงตาลูกตาลยั่วกันพี่น้องยั่วยั่วยั่ว
พ่อพ่อแม่แม่เบิ่ง
อ่ะให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ้ง ให้พ่อพ่อแม่แม่เบิ้งจ้า ตาลูกตาลเป็นคนตำเองจ้าพี่น้องจ้า บอกใส่เครื่องปรุงเล็กๆน้อยๆโอ้โอ้ขออภัยด้วยพี่น้องเด้อกล้องอาจจะไม่ชัดปานใดไปค่ะไปกินกันจ้า ตำก้นตาลูกตาลไปกินตำบะหุ่งจ้าบัดที่เนี่ย <laughs> พอเป็นไหมค่ะตำบะหุ่งได้บ่จ้าพี่น้อง นี่เอานั่นแม่ออก
แม่ตอนเด็กๆอีหลาเคยถืออันเนี้ยแบบเนี้ยละแม่เฮ็ดให้บ่เพลอะ
จ้า อืม
อีหลาย่างอีหลาเตาะขาตัวเองล้มทวนเลย
บ่ได้กินจอยเนาะลูก
แม่น
มาค่ะพี่น้องจ้า
อุ๊ยอีหลาบ่เคยเฮ็ดแต่อีหลาย่านแม่ด่า
มากินส้มตำกับต้าวลูกตาลค่ะยามมื้อแลง
สลัด
สลัดดี เอา
กินส้มตำแล้วจ้ามันจะแซ่บหลาย
เป็นตาแซ่บหลายผู้ใดตำจ้า
อีหลาเองจ้า
<laughs> พี่น้องมาเด้อพี่น้องจ้าตำบักหุ่งต้าวลูกตาลจ้าฝีมือต้าวลูกตาลจ้า โอเคค่ะพี่น้องเอาซิมึงดูอีดาซิมึงดู ให้ตาดู
น้องมากินเบิ่งเนาะ
อืม
ว่าแซ่บบ่
จ้าเอาซิมมาเดี๋ยวเอากิน
กินส้มตำ
เอาพี่น้องเบิ่ง
ขนมจีน
เอายกเป็นหัวไปเลยลูกเอ้ยอย่างนั้นแหละค่ะอย่างนั้นแหละ ยกไปเป็น เอาไปสองอันเลยเตี๋ย
ว่าเป็นหยังดอก
ว่าเป็นอย่างกินให้หมดเด้โอเคปะ จ้ะนั่นแหละ
พี่น้องเป็นตาแซ่บอยากได้หน้ามันเอามาใส่เด้
อือเบิ่งพี่น้องเอา สมเพิ่นอยากว่าเพิ่น ตักใส่ปากท้ออยากเห็น เอาพี่น้องมาซิมน้ำตาลูกตาลจ้าบัดที่เนี่ยอุ้ยขำบักใหญ่พี่น้องเอ้ยพ่อ เอาซิมมึงดูกินมึงดูฝีมือเจ้าของอ่ะ
อืม แซ่บดี
พูดเลยย่องเจ้าของแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋ามาเด้อจ้า กินตำบักหุ่งกับต้าวลูกตาลค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กันจ้ะ
แล้วไม่ใช่จ้ะ
เอากินผักกินผักด้วย
ผมบอกว่าอีหล่าเอาผักมันจะใดไอเตอร์ไปปลูกผักน้ำคูน้ำมู
จ้า
แล้วก็เอากลับบ้านเด้อ
จ้า โอเค อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้กันจ้าขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เอฟ ซี ลามุงอิง เอฟ ซี พอขมอด เอฟ ซี ของศิลปินทุกท่านในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงจ้า เอฟ ซี ตาลูกตาลน้ำจ้า พบพรคลิปใหม่ค่ะลูกอยู่ดีสมัยร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะกันลูก
เดี๋ยวกินอีกคำนึงพี่น้องเบิ่งกันเด้อ
อ่ะเอาเบิร์เขาคำสุดท้าย
อืม
อ่ะสวัสดีค่ะสวยๆปะนะ
แล้วก็